ใครบอกคุณ 9 เราจะเล่าให้10ใครบอกคุณ 9 เราจะเล่าให้10ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย เติมเต็มชีวิต smart GSM ซิมเดียวอยู่ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า We Love Fino
ครั้งหนึ่ง นะครับพายุเกเคยถล่ม
ครับ
ชุมพร นะครับ
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์
ครับ
หลายๆจังหวัดเขาบอกว่าจะมีพายุที่ร้ายแรงกว่าพายุเกเข้ามาอีกจริงไหมฮะ
อันนี้ก็พูดยากนะฮะก็ฝรั่งก็เคยสอนผมมาบอกว่า เมืองไทยเราจะไม่เจอพายุเกในอ่าวไทยเลย
อืม
แต่มันก็เกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นภัยธรรมชาติเนี่ยเราจะไปเจาะจงบอกว่าอะไรที่ไม่เคยเกิด มันเกิดเนี่ยมันไม่ได้
อืม
นะเราเคยเกิดพายุแฮเรียตเข้ามาที่แหลมตะลุมพุกเมื่อ 30-40 ปีก่อน
อ่า
มันก็ทำลายชีวิตคนมันต้องเป็นพันๆคน
อืม
ครับ
แล้วพายุเกก็มีความเร็วลมสูงสุดถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปขึ้นที่ท่าแซะที่ชุมพร
อ่า ครับ
คนก็ตายเยอะแยะเพราะนั้นภัยธรรมชาติเราประมาทไม่ได้
อืม ก็อาจจะมีอีก
นะอาจจะมีอีกหรือจะรุนแรงกว่าหรือจะไม่รุนแรงกว่าแต่เพราะฉะนั้นระบบเตือนภัยมันถึงสำคัญ
ในเดือนพฤศจิกายนยังจะมีพายุอะไรร้ายเข้าอีกไหมฮะ
ถ้าดูจากแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะ
ในสมมติว่าตอนนี้อาจารย์เป็นคนเตือนภัยแล้ว
ครับ
เตือนภัยกับประชาชนในวันนี้จะมีพายุอะไรเข้ามาอีกไหมฮะ
ตอนนี้จากแผนที่อากาศที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาระบุไว้เนี่ยมันมีพายุก่อตัวแถวฟิลิปปินส์อยู่ 2-3 ลูก
ครับ
อ่า
นะแต่ยังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่
ฮะ
แล้วหย่อมความกดอากาศต่ำนี้อาจจะทวีกำลังแรงเป็นพายุ depression
ครับ
หรือเป็นพายุโซนร้อนหรือเป็นพายุไต้ฝุ่นก็ได้ในอนาคตเพราะนั้นต้องคอยจับตามดู
อืม อ่า คือก็มีโอกาส
นะมีโอกาสเหมือนกันนะต้อง
ที่ จะเข้ามา
มีโอกาสประมาณเป็นครับ
คอยดู ต้องดูใกล้ๆ
ต้องฟังจากกรมอุตุอีกทีหนึ่ง
ต้องดูจากกรมอุตุก็ประมาณแต่ยังไงก็ตามเราทราบล่วงหน้าแน่นอน3
อ่า
วัน
3 วัน
3 วัน
3 วันก่อนที่จะมีผลกระทบต่อประเทศไทย
แต่ต้องประกาศ
ทันนะฮะ
นะ
ทันนะฮะ3 วันนี้
3 วันนี้ทานนะโธที่หาดใหญ่บอกเขาวันเดียวเขาก็ย้ายข้าวของทันนะ
ก็ไปกันหมดแล้ว
ขอให้บอกเถอะนะนี่เราไม่บอก เราไปบอกเขาตอนน้ำท่วมขึ้นถึงคอแล้ว
โอ
แล้วเขาจะไป้ไหนนะมันไม่ได้
ครับ
เรื่องที่คุณมดดำพูดไว้เรื่องอะไรนะน้ำท่วมที่สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนี่นักวิชาการ ทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะผมหรือใครทำนายว่าแผ่นดินประเทศไทยเราเนี่ยนะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ย
จะสุด
มันทรุดตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะเราไปสูบน้ำบาดาลออกมาใช้เยอะ
ครับ
การทรุดตัวของกรุงเทพมหานครเนี่ยทรุดตัวลงไป5 เซน 10 เซนทุกปี บริเวณรามคำแหงมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยหนองจอกเดี๋ยวนี้ทรุดตัวอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลแล้ว
อืม
หมายถึงรามสองแถวรามสองมา
นะ ให้ราม2ราม1เนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
ฮะเปิดประตูน้ำพระโขนงประตูน้ำสำโรงน้ำท่วมทันทีเลยไม่ต้องไปรอน้ำ น้ำแข็งละลายหรอก
อื
เดี๋ยวนี้นะฮะ
ม
ลองเปิดดูดิลองให้กทมเปิดประตูน้ำพระโขนงประตูน้ำสำโรงเนี่ย
ท่วมเลย
จะไปลองทำไมล่ะครับถ้าลองเดี๋ยวก็ท่วมดิฮะ
แถวรามคำแหง ก็ลองให้ดูว่ามันจริงหรือเปล่าน้ำท่วมรามคำแหงทันทีเลย
อืม
มันเดี๋ยวนี้มันทรุดตัวอยู่ใต้ระดับน้ำทะเลแล้วยิ่งถ้าเผื่อน้ำแข็งละลายน้ำแข็งขั้วโลกละลายน้ำแข็งขั้วโลกใต้ละลาย
อืม
ปริมาณน้ำในทะเลมันก็สูงขึ้นแต่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเขาก็บอกว่าเนี่ย
อ่า
อีกไม่กี่ปีเนี่ยอีก8 ปีเท่านั้นเองกรุงเทพมหานครจะจมน้ำ ก่อนไม่ใช่จมน้ำแล้วแห้งนะจมน้ำถาวร
แต่เมื่อวานนี้ เราเคยเจออาจารย์มาท่านหนึ่ง
อืม
ครับ
นะครับบอกว่า ไม่จริงหรอก
ไม่ท่วม ก็บอกไม่ท่วม
ยังไงก็ไม่ท่วม ประเทศไทยยังไงก็ไม่ท่วมกรุงเทพมหานครเนี่ยยังไงก็ไม่ท่วม
อ่า
ทำไมถึงไม่ท่วมอ่ะ
อ่ะวันนั้นเราได้เจอมา
เขา เมื่อวันก่อนได้คุยกับ ท่านปราโมทย์อ่าฮะ
ท่านประบฏท่านบอกไม่ท่วมเพราะถ้าเผื่อไม่มีน้ำเหนือมาก็ไม่ท่วม
อ่าอ่าฮะ
ท่านพูดถึงเรื่องน้ำเหนือน้ำเหนือแหละแต่ท่านไม่ได้พูดถึงน้ำทะเลหนุน
ครับ อืม
น้ำทะเลหนุนเนี่ย ทาง ฝรั่งเขาเลยนะทางสหประชาชาติเขาระบุเลยกรุงเทพมหานครไส้ง่อนฮานอย
ฮะ ฮะ
กาญจตาพวกนี้ทั่วหมดนะฮะ
อ๋อ เรื่องสึนามิสึนามิหน่อยสึนามิ
เกี่ยวกับ อาจารย์เนี่ยน่าจะเป็นคนผูกพันกับสึนามิ
ครับ
น่าจะเป็นคนหลายๆครั้งที่จะบอกอาจารย์เนี่ยบางหลายคนบอกเลอะเทอะถ้าสมมติคุณสมิธธรรมสารโรจน์พูดสึนามิเนี่ยเป็นสิ่งที่เลอะเทอะ
ใช่ ครับ
อย่าไปฟังเพราะมันไม่เกิดหรอกพูดจาไปเรื่อย
ครับ ผมพูดอีกทีแล้วกันสึนามิในอนาคตนะมีแน่นอน
มีแน่นอน
ประมาณปีไหนฮะ
มี แน่นอนแต่ไม่จะระบุได้ว่าจะมีเมื่อใด
หลายท่านบอกอีก600 ปีนู่นน่ะ
นะครับบางคนก็พูดอย่างนั้นผมก็บอกงั้นเราเป็นขี้เถ้าไปหมดแล้ว600
ฮะ
ปีอย่ามาพูด
อ่า
ถ้ามาพูดอย่างนี้ต้องท้าต่อยกันละ
นี่ไงถึงท้าต่อยถึงท้าต่อยนะฮะ
มัน ไม่ได้มันไม่ได้อะพูดอย่างนั้นไม่ได้บอกมาที่จะมีหรือไม่มี
ครับ
แต่ผมบอกว่ามีแน่ๆ
มีแน่ๆ
แต่ว่าโอกาสที่จะมีใกล้หรือไกลนี่ต้องคอยติดตามดู
อย่างครั้งที่แล้วที่มีไปนั่นคือทางอาจารย์ก็มีคนบอกก่อนด้วยว่าจะมี
ใช่
ไม่มีใครเชื่อหัวเราะกันใหญ่
ครับอย่างที่อินโดนีเซียเนี่ย
ฮะ
พอเราเกิดที่เมืองไทยเมื่อ 26 ธันวาคม 2547 แล้ว
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ก็บอกไม่มีอีกแล้วในพื้นที่นี้ไม่มีถ้ามันเกิดที่อินโดนีเซียคนตาย 100 กว่าคนเนี่ย
อินโดนีเซียเพิ่งเกิด
อ่า
นะฮะแล้วมันเกิดก่อนหน้านั้นเป็น 26 ธันวาคม 2547 พอเดือนกรกฎาคม 2548 มันก็เกิดครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
ที่อินโดนีเซียเหมือนกันคนตายเหมือนกัน
ฮะ
3,000 คน
อืม
เพราะฉะนั้นภัยธรรมชาติเนี่ยเราประมาทไม่ได้เรา จะไปบอกเขาอย่าเพิ่งเกิดนะกลางคืนฉันนอนหลับอยู่เกิดตอนเช้าหรืออะไรอย่างนี้มันไม่ได้มันบอกไม่ได้เราต้องไม่ประมาท
บอกไม่ได้อืม ฮะ
ภายในปีนี้หรือเปล่าครับ
จะไปดังนั้น
ถามจริงๆถามอันนี้ถามแบบเปิดใจ
อันนี้ผมพูดมันใช่ผมพูดเดี๋ยวผมก็เข้าจังหวัดเขาไม่ได้อีก
ปีนี้จะมีไหมสึนามิ สมมติจะมีไหมสึนามิทางแถวทะเลฝั่งอันดามัน
ผมว่ามีแน่นะฮะ
มีปีนี้
ปีนี้เหรอฮะ
ไม่บอกไม่ได้ปีนี้มีเนี่ย
เอาสักประมาณสักกี่ปีดีกว่าอะ
ผมว่าภายในเร็วๆนี้กันแล้วกัน
เร็วๆนี้เร็วๆ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
นี้นะฮะทำไมเคยพูดแล้วเข้าจังหวัดเขาไม่ได้เลยเหรอฮะ
เพราะว่า เขาไม่ให้เข้าเลยจริง
จริงเหรอ
การท่องเที่ยวก็เสีย
ไม่เข้าเลยเหรอฮะ
เขาไม่ให้เข้า
โอ
เอาละครับและแน่นอนนะครับที่จริงแล้วการเตือนภัยพิบัติเนี่ย
้
ครับ
มันก็ต้องกันไว้ดีกว่าแก้
อืม
ครับวันนี้อยากจะบอกอันนี้ก็คือเราก็เตือนกันไป
ครับ
ตามเอาความรู้ตามหลักทฤษฎีวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆครับ
ครับครับ ครับครับ
ดร.สมิทธรรมสาโรจน์อดีตประธานอำนวยการเตือนภัยพิบัติแห่งชาติขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเช่นเคยครับเราจะลารายการกันด้วยช่วงบอกต่อนะครับเดี๋ยวไปชมครับว่าวันนี้ใครบอกต่อใครนะครับ
วันนี้เราไปกันก่อนครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 5 โมงเย็นอย่างนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้พักผ่อนให้สบายเสาร์อาทิตย์แล้วกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงบอกต่อ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ค่ะวันนี้นะคะเต๋าก็อยากจะมาขอบคุณพี่สาวคนนึงค่ะเป็นพี่สาวในวงการนะคะที่ชื่อว่าพี่โอพิรดานั่นเองค่ะพี่โอเนี่ยนะคะเป็นคนที่เป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่ใจดีคือไม่ได้แก่ผู้ใหญ่มากคือเป็นเพื่อนๆกันนี่แหละค่ะแต่ว่าเขาเป็นคนให้คำปรึกษาได้ดีค่ะมีเหตุการณ์วันหนึ่งที่โอ้โหจำไม่เคยลืมเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าพี่โอจะจำได้หรือเปล่านะคะมีวันหนึ่งค่ะเต๋าก็ทะเลาะกับแฟนอย่างนี้ทะเลาะกันแบบเลิกกันโอ้โหร้องห่มร้องไห้เลยแล้วก็แบบมีพี่โอเนี่ยแหละที่แบบ welcome ตลอดเปิดบ้านต้อนรับตลอดเนี่ยขอไปนอนบ้านพี่โอได้เปล่าขอไปคุยกับพี่โอได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ขับไปหาที่คอนโดชีพอไปถึงก็นึกว่าทุกคนแบบสลบสลายหลับกันหมดแล้วเพราะน่าจะตี 3กับตี 4แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปเปิดบ้านไปทุกคนแบบเฮแบบคือรอกันอยู่อะค่ะตื่นขึ้นมารอทำกับข้าวไว้ให้มีขนมมีเครื่องดื่มอะไรสารพัดทุกอย่างค่ะก็อยากจะบอกพี่โอว่าถ้าวันนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้พี่โอกับพี่ฟิวเนี่ยนะคะก็คงจะไม่หายดีไม่หายเร็วเหมือนวันนี้คือทำให้เหตุการณ์วันนั้นน่ะร้ายกลับกลายเป็นดีในเวลา มากๆเลยยังไงก็ขอขอบคุณพี่โอมากๆเลยนะคะ